วันนี้เราจะมา หาเอ่ออุปกรณ์ลับที่อยู่บนฟ้านู่น หาแบบง่ายๆเลย ถ้าคนเอาเอ่อ Fly Potion แล้วก็ใส่นกเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่นี่เข้าไป ใส่ลงไปเยอะๆก็ได้ แล้วก็ อืม แล้วก็ใส่ลงไปถึงประมาณ เอ่อ นี่ เนี่ย ตรงนั้น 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 นี่ พอ เอ้ย นายวะมาจากไหน อ่า ใส่เข้าไปเยอะๆเลย แล้วก็เตรียมตัวบินขึ้นไปเลย นู่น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 ตรงนู่นน่ะ คือมันมีประตูมิติแต่มันรู้ว่าเออคือมันเข้าออกตรงไหน เข้าออกจากตรงเนี้ย ทางเนี้ย พอกลับไปอยู่ข้างบนอาจจะเซฟไว้ก็ได้ ไม่ ไม่เซฟ เนี่ย ของลับ เนี่ย วิธีการหาอุปกรณ์ลับ แล้วคุณก็บิน ลงไปเลย นี่นี่นี่ถึงแม้มันจะวางไม่ได้แต่คุณเอาไปทดลองได้ แล้วก็อีก อุปกรณ์หนึ่ง เอ่อ ที่หลายๆคนน่าจะรู้แล้วล่ะ มาที่ทะเลทรายก่อน แล้วมาที่กระบองเพชรที่อยู่โคตรจะโดดเดี่ยว แล้วคุณก็เจอเจอกับหัวแอดมิน ก็เป็นอุปกรณ์ได้เหมือนกัน อ่ะทิ้งไป แค่นี้จบคลิป easy